อยู่เนาะน่าจะเป็นรูดนะครับงวดนี้ เป็นตัวนี้นะครับประจำวันพุธ เป็นสาม จะลืมรูดเด้อพี่น้องเอออาจจะเจาะข้ามแต่ว่า วันนี้น่าจะไม่ข้าม ถ้าจะข้ามนอกจากมาสามศูนย์ สามหนึ่งและสามแปด สามเก้า อาจารย์เน้นเม็ดเดียว สามหกนะครับสามตัวเม็ดเดียวคือเจ็ดสามหก ถ้าสองตัวก็ บนล่างสามหกหกสามแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามอ่าตามนี้ นะครับสามแต่มักหก นะครับชอบหกนะ หกมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ตามสูตรที่เป็นเป็นแปดของมิกกี้คือหก เออคือสามแต่หก มันเด่นแห้งพี่น้อง หกกับแปดก็เด่นแห้งแต่ว่าหมดตัวนี้ไม่มีเออ ไม่ใช่หก มีหกมีเจ็ดอืมใช่ เพราะฉะนั้นสามหกกับสามเจ็ดนี่นาเล่น น่าอัด สรุปแล้วในตัวเจาะ คิดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะจะหลุดนะมันว่าน่าออกป้องขาด นะมีมีหน้าเล่นมี ทุกตัวนะ นะ น่าเล่นทุกตัวแต่หนักคือสามหกกับสามเจ็ด เห็นแล้วเนาะ ต่อไปใครอยากได้เราเอ้ยรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยแต่บางคนไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะอาจารย์มาไลฟ์วันจันทร์ที่สอง นะอาจารย์ให้ไปหมดเลยนะ ธกสรัฐบาล นะครับ ให้ไปหมดแล้วนะนี่ห้องออกกรพลังเลขนำโชคที่สั่งซื้อกระเป๋าจากอาจารย์มีสองห้องเออ ไม่ใช่เพจออกกรกาฬสินธุ์พิมพ์ผิดนะเพจออกกรพลังเลขนำโชคนะครับพิมพ์พิมพ์ชื่อเพจหมดผิดเป็นเพจออกกรกาฬสินธุ์ นะครับอ่ะ น่าจะเห็นบทใครอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์เห็นเห็นนั่นแหละตามนั้น นะฟังเด้องวดนี้จะไม่มีใบฟ้าเพราะอาจารย์ฟันตัวเดียว นะก็เป็นไฟล์ภาพที่ขึ้นแบบเมื่อกี้แหละ ใครจะเอาตัวฟันของอาจารย์เอาพิมพ์รัฐบาลมา คุณอยู่ห้องไหนล่ะไม่เห็นจ้า นะครับเดี๋ยวก่อนกลับต่างจังหวัดในวันศุกร์เดี๋ยวจะขึ้นให้แต่ในห้องของอาจารย์ให้ตั้งแต่วันจันทร์เดี๋ยว แต่ต้องเห็นว่าใคร บางคนไม่รู้โน้ตก็ไม่รู้หรอกถ้าช่วงในระหว่างลงอ่ะ มันก็เห็น นะถ้าเข้าถ้าไม่เข้าเลยมันลงแนวทางทุกวันตั้งแต่ หุ้นเช้าจนไปถึงดาวโจนส์เนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่ ถ้าเข้าไปในโน้ตนะที่อาจารย์บอกว่าจะมีคาถาตัดกรรมขอขมากรรมคาถาปลดหนี้คาถา หลากหลากหลายเนี่ยถ้าคนเข้าไปดูในโน้ตมันก็อยู่ด้วยกันนะลง ในโน้ตก็คือรัฐบาลและธกส นะน่าจะเห็น นะเพราะนั้นไลฟ์วันนี้จะไม่ได้ให้ตัวเจาะเดี๋ยวจะให้ตัวฟันตัวเดียวตัววิ่ง นะครับตัววิ่งเมื่อกี้มาสามสิบ สิบสามงวดได้แค่นั้นนะพี่น้องงวดเมื่อกี้หลุดแต่งวดนี้ก็เลยเอาตัวนี้ ทุกคนจำไลฟ์สดของอาจารย์ งวดที่แล้วได้ไหม ที่อาจารย์ฟัน หน่วยบน คือสองนั่นแหละเป็นสูตรนี้ ที่มันมาน่าจะเป็นสูตรสองเนาะที่อาจารย์ ไปชอบไปฟันเจ็ดสองกับแปดสองนั่นแหละ <laughs> เพราะ มาหลักหน่วยแต่ว่าหลักสิบ ไม่มาหลักสิบมันเป็นศูนย์ นะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์ก็เลยจับมาฟันตัวนี้เป็นเม็ดเดียว นะ ใครจำได้มั้งเนาะ นะ นะที่ไลฟ์สดว่า บน ก็คือ หลักหน่วยสองนั่นแหละนะ ที่ไลฟ์ทุกครั้งที่อาจารย์มาสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลก็จะพูดอย่างนี้เนาะ บางคนก็ก็วิ่งถูกอยู่ได้พี่น้อง บางคนก็ก็ไปหาหารูดเอารูดสักสองอยู่หลักหน่วยก็ได้ดิ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้อั้นนะครับอ่ะพิมพ์นะครับตัวเด่น นะให้ตัวเดียว และไม่มีใบฟ้าอาจารย์ก็จะทำตัวเดียวแบบสองสามตัวเลขสามตัวให้สองชุดเน้นไปเท่านั้นแหละ นะครับคือตัวนี้นะครับรัฐบาลไทย นะครับ ประจำวันจันทร์ ที่สิบหกนะวันจันทร์ได้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ให้เดี๋ยววันวันศุกร์ให้ดูตัวเต็มว่ามันจะไปชนไปตรงกับเลขที่ ไปเปิด ไปเบิกเนตรไหมเจอ ใครอยู่ในห้องนั้นจะเห็นหมดแล้วล่ะนะ ตัวนี้นะทุกคน ฟันตัวนี้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลงวดนี้จะให้เป็นไฟล์ภาพนี้นะครับไม่มี ใบฟ้า เพราะฟันแบบนี้ ก็จะเป็นเจ็ดอะไรก็ว่าไปชุดสามตัวอะไร นะครับจะน้อยหางกระชับเข้ามาอีก ฟันในงวดนี้ เอาแบบง่ายๆเลยบนล่างตัวเดียว ชอบวิ่งก็วิ่งชอบลูดก็ลูดไปเลย ลูดบนล่างมันก็บนล่างอยู่แล้วเนาะ หวังว่าหลายๆคนน่าจะไปหาซื้อ lottery ในชุดสามตัว อันนี้นะครับ งวดนี้นะเห็นไหม เป็นไปได้ทั้งบนล่างเพราะงวดเมื่อกี้ที่อาจารย์ฟัน ไปสอง บนนั่นแหละ ดูสถิติมันก็ยาวคือกัน นะ เพราะมันชนทั้งบนทั้งล่าง ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบแม่ก็เลยฟันตัวนี้ได้พี่น้องบ่ต้องรี่ล่อเลย ก็เลยว่า ยังไงเราก็ทำบุญใหญ่แล้วนะเพื่อ บุญบารมี ปู่ให้ เนาะ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันในการทำบุญเนี่ย พอวันที่สิบสี่เดี๋ยวก็จะได้ไปเบิ่งว่า มันจะให้ตัวใด มันชนไหมนะนะเพราะเราให้ไปก่อนตั้งแต่วันที่สองเลยเนาะตั้งแต่วันจันทร์แล้ว ในวันนี้ก็วันที่สี่เนาะเออ นะเอาประมาณนี้แหละเห็นว่าพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดก็ล่องไปจับใส่เด้อ นะ ไปจับใส่ และไปชนในเลขกำลังวันของวันจันทร์ด้วยเด้อพี่น้อง กำลังวันมีตัวไหนบ้างก็ไปหาเอาเด้อ <laughs> จะไม่ได้บอกอ่ะประมาณนี้แหละอ่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นฝากบอกกล่าวประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องนายอาจารย์ทำของแจกสำหรับ เอฟ ซี หรือญาติโยมที่ไป ร่วม นะครับเบิกเนตรนะครับในวันงานนะ หลายอย่างอยู่เพราะนั้นก็จะลืมเด้อ นะครับในวันเสาร์ที่สิบสี่ นะครับ เก้าโมงเก้านาทีที่สำนักสงฆ์ สะปทุมนะครับบ้านขามน้อย นะตำบลโนนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับไปตามนี้เด้อ ลองไปเบิ่งพี่น้อง มันดวงมันดีมันสมพงษ์กันลองหาสิ่งดีๆให้ตะของ นะเพราะว่า องค์เทพหนึ่งหน้าเทพหนึ่งแล้วก็หน้ายักษ์หนึ่งนะครับเป็นผู้ ดูแลทั้งสี่ภพนี่ไหมเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินนี่ไหม <laughs> เออเพื่อที่ขอโชคขอลาภ น้ำเพลิน เนาะ นะ เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินลองลองไปเบิ่งเนาะพี่น้องหามีสิ่งดีๆเข้ามานะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์นะในวันศุกร์ที่ วันที่ห้าเนาะ ใช่ไหมที่หก ที่ห้าแล้วแหละไม่ใช่ไหมล่ะที่ห้าเดี๋ยวจันเดินทางวันที่ ที่เจ็ดนะวันเสาร์ ที่ห้าเดี๋ยวค่อยว่ากันในชุด ชุดตัวเจาะนะค่อยเจอกันใหม่นะประมาณนี้ นะครับโอเคนะครับก็ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนครับเจอกันใหม่ในวันศุกร์เด้อนะโชคดีสวัสดีครับ